One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ราศีสิงห์วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้กับราศีสิงห์ทั้งคนที่เป็นโสดและคนที่มีคู่แล้ว มาดูกันว่าความรักประจำเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เหมือนเดิมเลยอย่าเอาไปตัดสินใจอะไร จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะว่านี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ แล้วก็จิ๊บได้เปิดไพ่อธิษฐานไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะได้ ไม่ต้องมาเสียเวลาดูจิ๊บเปิดไพ่กันนะคะ มาดูในส่วนของราศีสิงห์ที่เป็นโสดก่อนเลยนะ เป็นโสดแบบมีคนคุยแล้วความสัมพันธ์ระหว่างคนคุยเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไพ่บอกแบบนี้นะคะสำหรับราศีสิงห์ที่มีคนคุยแล้วในเดือนมกราคมนะคะ ถือว่าความสัมพันธ์ค่อนข้างเหนียวแน่นเกือบจะได้เป็นแฟนกันแล้วนะ ความสัมพันธ์มันเหมือนว่าห่วงใยดูแลซึ่งกันและกันเหนียวแน่นกันมากๆ เพียงแต่ว่ายังไม่ได้ขอเป็นแฟนหรือว่ายังไม่ได้สรุปว่าเป็นแฟน แต่ก็มีช่วงที่ตัดสินใจอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆ เป็นการตกลงกันหรือตัดสินใจกันหรือคุยอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ต้องใช้เหตุใช้ผลในการคุยกันนะคะ แต่ว่าในเรื่องนี้มันก็มีส่วนที่ทำให้ทั้งคู่ความสัมพันธ์เนี่ยรู้สึกมีเรื่องต้องคิดหนักอยู่เหมือนกัน อยู่ในใจไม่ได้บอกใคร แต่ว่าต่างฝ่ายต่างยังคงให้โอกาสซึ่งกันและกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมคนโสดที่มีคนคุย ลักษณะดูแล take care กันความสัมพันธ์ผูกพันกันมาก เหนียวแน่นมาก แต่ว่าทุกอย่างก็คุยกันด้วยเหตุผล มีเรื่องบางเรื่องต้องตัดสินใจ ซึ่งต่างฝ่ายต่างยังให้โอกาสซึ่งกันและกันนะคะ ก็คือยังแคร์กันมากๆอยู่นั่นเอง อ่ารู้สึกดีแต่มันมีเรื่องบางเรื่องที่ต้องตกลงหรือต้องคุยกัน หรือเรื่องที่จะต้องตัดสินใจร่วมกัน เท่านั้นเองนะคะ ต่างฝ่ายต่างแคร์กันมาก แต่ว่าในขณะที่คุยกันด้วยเหตุด้วยผลเนี่ย มันอาจจะมีความรู้สึกที่ รู้สึกผิดหวังบ้าง เสียใจบ้าง รู้สึกแย่ๆก็มีอยู่ แต่ก็ยังรอคำตอบของอีกฝ่าย หรือว่ารอว่าอีกฝ่ายจะว่าอย่างไรบ้างนะคะ ต่างฝ่ายต่างยังให้โอกาสซึ่งกันและกันอะ ยังไม่ได้ตัดกัน หรือยังไม่ได้ตกลงกัน แต่มันผูกพันกันมาก แล้วก็ยังดูทีท่าของแต่ละคนอยู่ อารมณ์ประมาณนี้นะ เออ ถือว่าดีไหมดี แต่ว่ามันมีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้คิด แล้วก็ต้องคุยกันเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ มาดูในส่วนของคนโสดแบบโสดสนิทเลยนะว่าความรักในเดือนมกราคมจะมีเข้ามาไหม มีใครเข้ามาบ้างและเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีใครเข้ามาไหม ช่วงนี้ดูเหมือนว่าคุณจะถูกปฏิเสธนะราศีสิงห์ ถ้าคุณไม่ใช่คนที่ถูกปฏิเสธ คุณอาจจะปฏิเสธเขา คือยังไม่สนใจเขา ยังไม่อยากคุยกับเขา หรือเขาอาจจะยังไม่อยากคุยกับคุณ คือมันเป็นลักษณะของการถูกปฏิเสธในเดือนนี้มันค่อนข้างจะไม่สมหวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่มีใครเข้ามาก็เป็นได้นะ หรือถ้าเราชอบใครหรือใครมาชอบเราอ่ะ มันยังไม่คลิกกันอีกฝ่ายหนึ่งชอบอีกฝ่ายยังไม่ชอบมันก็เลยเป็นสามดาบทิ่มลงบนหัวใจ เราอาจจะถูกปฏิเสธ เราอาจจะรู้สึกเสียใจ หรือเขาเองถูกเราปฏิเสธเขาก็รู้สึกเสียใจ มีการทะเลาะกันมีความรู้สึกเศร้า มีความคิดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยราศีสิงห์คะในช่วงเดือนมกราคมเนี้ยคุณไปชอบใครคุณอาจจะแห้ว <laughs> คุณอาจจะรู้สึกว่าผิดหวัง หรือเขามาชอบคุณแล้วคุณก็ไม่ชอบเขา เขาก็รู้สึกผิดหวัง อารมณ์มันประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามีใครเข้ามาไหมยังไม่มีใครที่สามารถคุยกับคุณได้นะสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะ หรือไม่บางคนก็อาจจะเพิ่งถูกบอกเลิกมานั่นเอง ก็เลยยังเศร้ายังเสียใจอยู่ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ งั้นมาดูว่าคนที่เข้ามาเขามีลักษณะเป็นแบบไหนถึงจะได้คุยหรือไม่ได้คุยเขาหรือเธอคนนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าเขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบบอกคิดถึงคุณแบบพร่ำเพรื่อ หรือคุณคิดถึงเขามาก ชอบเขามาก อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วย แต่ว่าความคิดเห็นของเขาและคุณไม่เคยตรงกันเลย ขัดแย้งกันตลอด เขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนรู้หน้าที่ เขาหรือเธอคนนั้นต้องการให้คุณปรับปรุงตัว หรือพัฒนาอะไรบางอย่าง หรือ หรือตัวเขาเองก็รู้สึกว่าเขายังต้องปรับปรุงตัวอีกเยอะ ถึงจะคุยกับคุณได้รู้เรื่อง อะไรประมาณนี้ เขาเป็นคนโสดสนิทแหละ เขาไม่ได้มีอะไรเคลือบแฝง แต่ว่าอย่างไรก็ตามดูเหมือนคุณจะยังเข้ากันไม่ได้ในช่วงนี้ เขาอาจจะทำให้คุณคิดถึงไปก่อน หรือเขาอาจจะคิดถึงคุณไปก่อนได้แค่นั้นนะคะอ่ะมาดูกันต่อว่าแล้วราศีสิงห์ที่เป็นโสดควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนมกราคมบ้างค่ะ ไพ่บอกแบบนี้นะว่าในช่วงของเดือน มกราคมไพ่แนะนำว่าคุณน่ะจะอยู่ในความเสียใจเกี่ยวกับความรักมันยังไม่สมหวังแต่ว่าไม่ได้บอกใครนะรู้สึกมีอะไรในใจเยอะ ไพ่แนะนำว่ามันยังเป็นความรักที่เปิดเผยไม่ได้หรืออย่าเปิดเผยความสัมพันธ์หรืออย่าพูดถึงความสัมพันธ์ ในอดีตอย่าเพิ่งพูดให้ปกปิดความรู้สึกเอาไว้ก่อนเพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องคิดมากหรือว่ามันยังไม่คลิกกันมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุยดีๆต่อกันไปก่อนก็ได้ถ้ามันจะห่างหายกันไปก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติไพ่บอกแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งเปิดเผยความรู้สึกเต็มร้อยจะดีที่สุดไพ่บอกแบบนี้สำหรับคนโสดที่อยู่ในราศีสิงห์ค่ะ สำหรับราศีสิงห์ที่มีคู่แล้วนะคะมาดูกันว่าในเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกความรักเป็นอย่างไรบ้างคนที่มีคู่แล้วมาดูความสัมพันธ์กันก่อนนะคะความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างภาพรวมไพ่บอกแบบนี้นะว่าในช่วงมกราคมราศีสิงห์มีโอกาสที่จะบอกเลิกกันน่าจะไม่ได้ตั้งใจพูดว่าเลิกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณยังมีความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นแล้วก็รักกันมากอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกผูกพันมากไม่ได้ไม่ได้คิดจะบอกเลิกจริงๆอีกฝ่ายหนึ่งก็รอดูว่าอ่ะบอกเลิกแล้ว จะยังไงต่อ หรือถ้าเป็นคนบอกเลิกก็บอกเลิกไปเสร็จแล้วก็ดูว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำยังไงกับเราต่อ ต่างฝ่ายต่างมีความผูกพันกันมาก แต่ว่าด้วยดวงอะนะ ด้วยสภาพของดวง มันก็เลยจะต้องมีการบอกเลิกกัน ซึ่งน่าจะเป็นการบอกโดยที่ไม่ได้คิดแบบนั้นจริงๆนะคะ สุดท้ายแล้วไพ่บทสรุปบอกว่าคุณปรับความเข้าใจกัน คุณพยายามจูนเข้าหากัน แม้ว่าคุณจะแสดงออกด้วยการไม่ยอมซึ่งกันและกันก็ตาม คุณมีเรื่องที่ไม่อยากยอม แต่คุณก็อยากที่จะปรับความเข้าใจ คือยังอยากเดินจูงมือกันไปต่อ แต่ว่ามีเรื่องที่ไม่อยากยอม เพราะฉะนั้นเนี่ยการบอกเลิกมันอาจจะทำให้ ได้คุยกันไง คุณก็เลยทำแบบนั้นนะคะ ไม่รู้ใครเป็นฝ่ายบอกเลิกนะ แต่ว่าในเดือนมกราคมนะ ราศีสิงห์มีโอกาสที่จะปฏิเสธซึ่งกันและกัน อาจจะปฏิเสธเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มันก็เลยดูก้ำกึ่งเหมือนบอกเลิก หรือบางคู่อาจจะบอกเลิกเลยก็ได้นะคะ แต่ละคู่ไม่เหมือนกันนะคะ อ่ะ งั้นมาดูในเรื่องของความรู้สึกบ้าง ว่าคู่ของราศีสิงห์เนี่ย เขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรัก ซึ่งความรู้สึกอาจจะสลับกันระหว่างของคุณเองกับคู่ของราศีสิงห์นะคะ มาดูในส่วนของความรู้สึกของคู่ราศีสิงห์กันก่อน เขาคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักในเดือนมกราคมค่ะ ไพ่บอกแบบนี้นะว่า อ่า คู่ของคุณยังอยากเอาอกเอาใจอยากดูแลอยากเทคแคร์ยังอยากตามใจคุณแน่นอนว่าเขาน่าจะเป็นฝ่ายที่ง้อถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกว่าความคิดเห็นมันไม่ตรงกันเลยขัดแย้งกันมากๆในเรื่องของความคิดเห็นไม่ใช่อารมณ์นะเหตุผลไม่ตรงกันแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ได้แกล้งไม่ได้คิดว่าจะหาเรื่องทะเลาะอะไรทั้งสิ้นแต่มันมองคนละมุมขัดแย้งกันจริงๆและคู่ของราศีสิงห์ยังรู้สึกว่ายังอยากคบต่ออยากคุยต่ออยากอยากคุยกันไปเรื่อยๆอยากทำความรู้จักไปเรื่อยๆอยากคบกันต่อไปเรื่อยๆและราและคู่ของราศีสิงห์เองรู้สึกผูกพันมากไม่คิดว่าจะไปไหนอีกแล้วในช่วงนี้ไม่ได้คิดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่ของราศีสิงห์เลยเจอเก้าดาบเต็มๆค่ะเก้าดาบแปลว่าอะไรเก้าดาบแปลว่ารู้สึกเศร้ารู้สึกเสียใจรู้สึกเหมือนคนรักจะไม่กลับมารู้สึกอกหักรู้สึกแย่ๆในใจมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าคู่ของราศีสิงห์จะรักราศีสิงห์มากนะแม้ว่าขัดแย้งแค่ไหนก็พยายามเอาใจถึงรู้ว่ามันจะขัดแย้งกันก็ตามยังอยากไปด้วยกันต่อนะคะมาดูในส่วนของราศีสิงห์เองบ้างว่าคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ราศีสิงห์เองนะไพ่สิบเหรียญคุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดต่างคนต่างมีไพ่สิบเหรียญซึ่งแปลว่าความสัมพันธ์ที่มั่นคงไม่ได้คิดจะไปไหนนะเป็นครอบครัวเป็นคู่กันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือความคิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่ายังดีอยู่มันอาจจะเป็นความขัดแย้งแบบ ก็มันคิดไม่ตรงกันจริงๆนะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไพ่บทสรุปของราศีสิงห์เองยังอยากที่จะสานต่อยังอยากพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ไม่อยากให้มันแย่ลง ไม่อยากให้มันคงที่ แต่อยากให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะยังรู้สึกผูกพันมาก และเช่นเดียวกันค่ะ เป็นไพ่ใบเดียวกันอีกแล้ว ก็คือไพ่เก้าดาบมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างรู้สึกเหมือนกัน รู้สึกเสียใจ รู้สึกเหมือนคนรักหนีไป เหมือนเหมือนคนรักห่างหายไป เหมือนจะไม่ได้คนรักกลับมาแล้ว ก็คือแบบทะเลาะกันนั่นแหละ อารมณ์ประมาณนี้เหมือนฝนตก เอาแบบน้ำ <laughs> น้ำฝักบัว นะ ในห้องน้ำเศร้า เออ โรยตัวเองลงมาอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ตัวเองเปียกนะคะ เสียใจอะไรประมาณเนี้ย อารมณ์มันประมาณเนี้ย เหมือนฝนตกแล้วไปเดินตากฝนเพื่ออะไรอย่างเงี้ย มันเศร้า มันเสียใจทั้งคู่เป็นเหมือนกันหมดเลยนะ เพราะว่ายังรักกันมากๆอยู่นะคะ แล้วก็ราศีสิงห์อะพยายามใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึกในการพูด เอ่อ แล้วก็ราศีสิงห์ค่อนข้างจะ แสดงออกด้วยความแข็งก้าวมากกว่า คือแสดงออกไปเลยแบบก้าวร้าว แข็งๆ แล้วก็ ใช้เหตุผลในการพูด แต่เหตุผลแบบแข็งๆ ก็คือไม่ยอม <laughs> อะไรประมาณนี้ ทั้งๆที่จริงๆแล้วก็คือยังผูกพันมาก แล้วก็เสียใจมากนะคะ เรียกว่ากลบเกลื่อนความรู้สึกนะ ราศีสิงห์ อ่ะ เสียใจทั้งคู่ ยังอยากคบต่อทั้งคู่ ดูแล้วไม่น่าเลิกกันนะคะ แต่ว่าเป็นสภาวะของเดือนนี้เป็นลักษณะนี้แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ มาดูกันว่าไพ่จะแนะนำว่าราศีสิงห์ที่มีคู่แล้วควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักในช่วงเดือนมกราคมค่ะ ไพ่บอกแบบนี้นะว่า ราศีสิงห์คะ จริงๆแล้วคุณมีความสุขนะกับการคบกันในครั้งนี้ คุณรู้สึกว่ามีความสุขมากกับความรักครั้งนี้ มันเป็น The Sun คือการที่มีความสุขในทุกๆด้าน เพราะฉะนั้นคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีมาก และก็แถมยังปรึกษากันได้ด้วย เพราะฉะนั้นไพ่แนะนำว่ามีอะไรให้ปรึกษากัน ค่อยๆปรึกษากัน แล้วก็ช่วยให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันนะคะ เออ แล้วก็พยายามที่จะแสดงออกว่ายังต้องการความรักครั้งนี้อยู่ ให้เหมือนกับจิตใจอะ จิตใจยังต้องการอยู่ แต่แสดงออกด้วยความก้าวร้าวน่ะไม่ได้ ให้แสดงออกว่ายังต้องการความรักครั้งนี้อยู่ มันอาจจะอึดอัดหน่อยแหละ แต่มันจะดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นมีแต่ไพ่ดีๆนะ ก็คือเป็นไพ่ที่เป็นคู่ที่ปรึกษากันได้ เป็นคู่ที่ประสบความสำเร็จ เพียงแต่ว่าต้องให้ความร่วมมือซึ่งกันและกัน แล้วก็ คงจะอยู่เฉยๆไม่ได้ ต้องแสดงออกว่ายังต้องการความรักครั้งนี้อยู่นะคะ สำหรับราศีสิงห์ที่มีคู่แล้ว ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ